tone ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเอง แล้วเราสามารถเลือก tone ได้หลากหลายมากๆ ที่สำคัญนะครับ ง่ายด้วย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PhotoHackz นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคในการสร้าง tone แบบเร็วๆนะครับ สร้าง tone ได้หลากหลายแล้วก็ง่ายๆในโปรแกรม Photoshop ซึ่ง tone ที่เราต้องการเนี่ยนะครับ เราสามารถเลือกได้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Cinematic นะครับ แบบพาสเทล แบบธรรมชาติ แบบใสๆ อะไรเยอะแยะมากมาย ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Gradient Map นะครับ ซึ่งจะบอกว่าเครื่องมือตัวนี้นะครับ มันมีวิธีการทำงานที่ไม่ซับซ้อนเลย มันเป็น adjustment layer ตัวหนึ่งเท่านั้นเองอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Photoshop กันครับ เข้ามาที่ Photoshop นะครับ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างที่เตรียมไว้ ถ้าใครอยากจะโหลดภาพนี้เพื่อที่จะทดลองเอาไปทำตามพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใน description ข้างล่างนะครับ หรือว่าเราจะลองทำตามโดยใช้ภาพของเราไป ซึ่งเราจะได้แต่ง tone ให้กับภาพของเราไปเองเลย อันดับแรกนะครับ Gradient Map คืออะไรก่อนนะครับ Gradient Map นะครับ คือเครื่องมือที่เราจะ map หรือว่าจะจับคู่ภาพของเรากับสีที่ต้องการ โดยภาพของเราเนี่ยนะครับ ภาพโดยปกติเนี่ยมันจะมีส่วนมืดไล่ไปจนถึงส่วนสว่างนะครับ ตัว Gradient Map ก็จะทำการ map หรือว่าจะทำการจับคู่ส่วนมืดไล่ไปจนถึงส่วนสว่าง โดยส่วนมืดเนี่ยมันก็จะเป็นสีดำ ส่วนสว่างมันก็จะเป็นสีขาว แล้วส่วนที่มันอยู่ระหว่างส่วนมืดกับส่วนสว่างเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการไล่ความสว่างจากมืดขึ้นมาไล่ไปถึงความสว่างนะครับ เราสามารถเลือกที่จะใส่สีลงไปในส่วนมืด แล้วก็ไล่ลงไปในส่วนสว่างที่เราต้องการได้ แล้วที่สำคัญคือมันจะไล่ tone ให้ด้วย ถ้าเราคลิกไปที่เครื่องหมายหยินหยางตรงนี้คลิกเข้ามานะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้คือ gradient map คลิกเข้าไปเลย พอเรียก gradient map ขึ้นมานะครับ ที่ตรง layer ของเราเนี่ย เราก็จะเห็น layer ที่ชื่อว่า gradient map เพิ่มขึ้นมาอยู่เหนือภาพของเราแล้ว ที่หน้าต่าง gradient map ถ้าคลิกขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นตัว gradient map property ขึ้นมา gradient map property ตรงนี้นะครับ ก็คือหน้าต่างในการปรับแต่ง gradient map ของเรา อย่างภาพนี้นะครับ ส่วนมืดของภาพก็คือส่วนดำๆตรงนี้นะครับ แล้วส่วนสว่างก็คือส่วนแผ่นหลังตรงนี้ ซึ่งมันเป็นส่วนที่สว่างที่สุดในภาพ แล้วก็เป็นส่วนที่มืดสุดในภาพ อย่างที่ผมบอกไปคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนสี เปลี่ยน tone ในส่วนมืดไปจนถึงส่วนสว่างได้ ซึ่งค่าเริ่มต้นที่ผมคลิก gradient map ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นสีขาวดำ ก็คือมันจะทำให้ภาพสีของเราเป็นขาวดำ โดยส่วนมืดที่สุดของภาพสีเนี่ยนะครับ มันก็เปลี่ยนเป็นสีดำซะ แล้วส่วนสว่างที่สว่างที่สุดของภาพสีเมื่อกี้นะครับ ก็คือแผ่นหลังตรงนี้ที่ก่อนหน้านั้นมันเป็นสีเนื้อเนี่ย ภาพตรงนี้ส่วนสว่างมันก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีขาว และส่วนอื่นๆนะครับ ที่มันไม่ใช่มืดสุดหรือว่าสว่างสุดเนี่ย มันก็จะไล่ tone ความสว่าง กันไป อันนี้คือ gradient map แล้วเราก็สามารถที่จะเปลี่ยน tone ในส่วนมืดหรือส่วนสว่างตามที่เราต้องการได้ ถ้าเรามาดูที่บาร์ตรงนี้นะครับ ทางซ้ายมือสีดำเนี่ยแทนส่วนมืดที่สุดของภาพ แล้วก็ไล่ความสว่างไปเรื่อยๆ ไปจนถึงส่วนที่สว่างที่สุดของภาพนะครับ และเราจะเห็นตุ่มสีดำตรงนี้หนึ่งตุ่มนะครับ แล้วก็ตุ่มสีขาวตรงนี้หนึ่งตุ่ม ตุ่มนี้คือเอาไว้เปลี่ยนสี ถ้าเราคลิกไปหนึ่งที และลงมาดูที่คำว่า color ตรงนี้ครับ เราสามารถเลือกสีที่จะเปลี่ยนให้กับส่วนมืดที่สุด ก็คือทางซ้ายมือสุดอย่างที่ผมบอกเนี่ยเป็นส่วนที่มืดที่สุดให้กับภาพ เราสามารถที่จะเลือกเปลี่ยนสีให้มันได้นะครับ พอคลิกไปที่สีตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งหน้าต่าง color Picker ขึ้นมานะครับ หน้าต่าง color Picker คือเอาไว้เลือกสี บาร์ตรงนี้นะครับ เราคลิกเลื่อนขึ้นไปข้างบน มันจะเปลี่ยนเป็นสีแล้วนะครับ ถ้าคลิกลงไปข้างล่างมันจะเป็นสีดำสุด เราเลื่อนขึ้นไปข้างบน มันจะแสดงหน้าสีขึ้นมา แล้วเราก็ไปเลือกสีที่เราต้องการได้ ในส่วนมืดเนี่ย ส่วนมากเขาจะต้องการพวก tone สีน้ำเงินอยู่ในภาพใช่ไหมครับ ทิว เราก็เลือกสีน้ำเงินเข้มๆ ลองเลือกดูนะครับ ถ้าเลือกได้แล้วเรากดโอเค พอมาดูที่บาร์ตรงนี้ เราก็จะเห็นเนี่ยมัน map สีน้ำเงินลงไปกับส่วนมืดที่สุดของภาพแล้ว แล้วมันทำการไล่ความสว่างของสีน้ำเงินเนี่ยจากน้ำเงินเข้มไล่ลงไปจนถึงน้ำเงินอ่อน แล้วก็ไล่ลงไปจนถึงสีขาว และตรงสีขาวตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปหนึ่งที แล้วไปคลิกตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีให้กับมันได้ ส่วนผิวคนเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นสี orange นะครับ ส่วนมากแนวแต่งคนเนี่ยมันจะเป็น teal and orange ปึ๊บก็เอา orange ประมาณนี้ สีมันอาจจะแปลกๆนะครับ ยังไม่ต้องกังวล เดี๋ยวเราจะทำให้มันดูไม่แปลก หรือว่าเราจะทำให้ดูมันแปลกน้อยลงนะครับ พอเลือกสีเสร็จแล้วเรากดโอเค และบาร์ตรงนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้มันก็เห็นตุ่ม ตรงนี้ตุ่มหนึ่ง มันคือ opacity หรือว่าความเข้มความจางของตัวสีน้ำเงินที่เราเลือก ถ้าเราคลิกไปที่ตุ่มเนี่ยนะครับ ตัว opacity ตรงนี้ถ้าเอาเมาส์ไปวางไว้ที่ตรงคำว่า opacity เราสามารถเลื่อน ให้สีน้ำเงินเนี่ยมันเข้มหรือมันจางได้ด้วย ซึ่งส่วนมากไอ้ตุ่มข้างบนเนี้ยผมจะไม่ยุ่ง เพราะว่าเราจะไปปรับ opacity ของภาพใน layer อีกทีนะครับ และถ้าสมมุติว่าเราเลือกเสร็จแล้ว เรากดโอเค อ่ะ พอกดโอเคเสร็จ ภาพมันก็ยังสีงงๆอยู่นะครับ สีของภาพเนี่ยมันก็ยังแปลกๆอยู่ เราจะไปทำให้สีมันไม่แปลกหรือว่าแปลกน้อยลงกันนะครับ อันดับแรกก็คือเราไปเปลี่ยน blend mode ของมันก่อน การเปลี่ยน blend mode ก็คือให้ไปคลิกตรงเครื่องหมายตรงนี้นะครับ blend mode ก็คือการผสมสีระหว่าง layer บนกับ layer ล่าง เราเลือก blend mode เนี่ยเป็น soft light ซึ่ง blend mode soft light ตรงนี้นะครับ คลิกเลือกไปเนี่ย มันคือ blend mode ที่จะทำให้ส่วนมืด มันมืดลง แล้วก็ส่วนสว่างสว่างขึ้น มันก็จะทำให้สีที่เรามาเห็นเป็นสีแปลกๆเมื่อกี้นะครับ มันผสมกัน มัน blend กันกับ layer ข้างล่างนะครับ อย่างที่บอก blend mode มันคือการผสมสีนะครับ มันจะทำให้สีน้ำเงินเนี่ย มัน blend กันแล้ว มันกลายเป็นสีน้ำเงินที่ฝังอยู่ในส่วนมืด แล้วก็สี orange ที่เลือกเนี่ย มันฝังลงไปในส่วนสว่าง โดยมันจะมีการ blend สีลงไป ซึ่งจากภาพถ้าสังเกตดูดีๆ ภาพมันก็จะสว่างขึ้นในส่วนนี้และมืดลงในส่วนนี้ด้วยนะครับ ดูก่อนหลังก็คือเราปิดตาเนี่ย ปิดตา เปิดตาเห็นไหมครับ ภาพมันจะดูมี contrast มากขึ้น มันจะทำให้ส่วนมืดมืดลงและส่วนสว่างสว่างขึ้น เปลี่ยน tone แค่นี้ครับ ภาพมันก็ดูมี tone แบบ เฮ้ย film look แล้วอะนะครับ และถ้าเราคิดว่าตัวเอฟเฟกของตัว gradient map มันแรงไป มันเยอะไป เราก็มาเลือกที่ตรง opacity ตรงนี้นะครับ เลือกปรับว่าจะให้เอฟเฟกมันมากหรือมันน้อย ตามแต่ที่เราต้องการได้ มันก็จะได้เอฟเฟกแบบ film look สวยๆไปด้วยนะครับ และถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจค่าการปรับแต่งตรงนี้ เราสามารถที่จะแก้ไขค่าการปรับแต่งนั้นได้ง่ายๆ โดยไปคลิกที่ตรงนี้ครับ มันก็จะเรียกหน้าต่าง property gradient map ขึ้นมา เราก็ไปคลิกตรงนี้ แล้วก็ปรับแต่ง โดยการปรับแต่งถ้าผมจะปรับแต่งต่อเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยนะครับ ผมก็จะเก็บส่วนมืดหรือว่าส่วน shadow เนี่ยให้เป็นสีดำและส่วนไฮไลท์ให้เป็นสีขาว ผมก็แค่ปรับตรงนี้เลื่อนออกมานะครับ เลื่อนตัวปุ่มตรงนี้ออกมา หลังจากนั้นผมก็ไปคลิกที่ตรงนี้หนึ่งทีครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีดำไปเลย กดโอเค และตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ผมคลิกที่ตุ่มตรงนี้หนึ่งที แล้วก็ไปคลิกที่สีเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ตรงส่วนสีขาวเนี่ยมันก็จะไม่เป็นสีส้มละ เราก็เป็นเอาไว้ protect highlight กับตัว shadow ของเราได้ รวมถึงนะครับตัว gradient editor เนี่ยมันมี มันมี preset หรือว่า tone สำเร็จรูปมาให้ด้วยนะครับ ถ้าคลิกไปดูเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น tone ขาวดำสำเร็จรูป ตัวขาวดำเนี่ยผมก็ว่าสวยนะครับ ถ้าผมคลิกไปที่ขาวดำตรงเนี้ย แล้วกดโอเคนะครับ จาก Blend Mode Soft Light อยู่แล้ว มันก็จะให้เอฟเฟกต์แบบคล้ายๆ film look แบบมี contrast เยอะๆ แบบฟิล์มแบบพวก Kodak contrast อะไรประมาณนี้ได้ด้วยนะครับ หรือคลิกกลับเข้าไป มันจะมีพวกเอฟเฟกต์พาสเทลตรงนี้นะครับ สีแบบ tone พาสเทล สีนุ่มๆ สีฟุ้งๆ ฝันๆ อยู่ในนี้เราก็เลือกได้ หรือเราไปเลือก Legacy Gradient ก็คือ Gradient ตัวเก่าเนี่ย ถ้าเลือกเข้ามานะครับ แล้วเราไปเลือกตรง Legacy Default มันก็จะมี tone Default ให้เลือก Teal and Orange ตรงนี้ หรือจะเป็น Photographic Toning ตรงนี้ก็ได้ เราก็เลือกใส่เอาว่าอยากจะให้ tone ภาพของเราเป็นยังไง พอใส่เสร็จเราก็ไปจูน opacity ภาพของเราอีกที ตามแต่ที่เราต้องการ อันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์เย็นๆนะครับ เป็น cool effect เอาแบบเอฟเฟกต์ร้อนๆก็ได้ หรือว่าจะมีโทนสีชมพูเข้มอยู่ในภาพก็ได้ เราก็ไปเลือกเอากันเอง อ่า และย้อนกลับมาตรง gradient map ที่เราทำการปรับแต่งเองนะครับ ถ้าคลิกกลับเข้ามาอันนี้เป็น gradient map ที่เราปรับแต่งเอง ถ้าเราอยากจะเซฟ gradient map ตรงนี้เราไว้ ตรง name นะครับ เราก็ตั้งชื่อว่า ผมตั้งชื่อเป็น photohackz แล้วกันนะครับ แล้วก็กด new ครับ มันก็จะเป็นการเซฟตัว gradient map ตรงนี้เราไว้เผื่อเราอยากจะสร้างตัว gradient map สำหรับการปรับแต่งโทนภาพของเราเองก็ได้ แล้วเราก็กดโอเคนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ภาพแนวบุคคลนะครับ ภาพแนว cityscape ก็ได้ ภาพแนว landscape ก็ได้ทั้งหมด อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมใช้ gradient map photographic tone เนี่ยนะครับ go one ตรงเนี้ยเลือกไปตรง photographic tone เนี่ยผมเลือกมานะครับ ตัว go one ตรงเนี้ยกดโอเค แล้วผมก็แค่ไปปรับตัว opacity แล้วก็ปรับ blend mode เป็น soft light ภาพมันก็จะทำให้ดูแบบดูมี contrast มากขึ้น เราสามารถเลือกเอฟเฟกของตัว gradient map ได้เยอะแยะหลากหลาย แล้วก็อย่างที่ผมบอกเราสามารถที่จะสร้างเอฟเฟกหรือว่าสร้างโทนของ gradient map ของเราเองได้แบบง่ายๆด้วยนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูสำหรับเทคนิคในการเปลี่ยนสีด้วย gradient map นะครับ มันเร็ว มันสร้างโทนได้หลากหลาย แล้วที่สำคัญคือมันง่ายมากๆด้วยครับสำหรับวันนี้ก็จบแล้วนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าถูกใจยังไงช่วยกด กลับมาแล้ว <laughs> สับตะไคร้ไลค์แชร์ให้กับ PhotoHackz ด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ